สวัสดีครับผม วันนี้เรามาเจาะลึกหุ้นตัวหนึ่งกันดีกว่าครับ น่าสนใจมากๆเลย ชื่อว่า Nebius Group หรือ NBIS คือเขากำลังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าพลิกโฉมบริษัทครั้งใหญ่เลยนะ ในวงการ AI เนี่ย คือเรื่องมันเริ่มจากคำถามนี้เลยครับ จะเป็นยังไงถ้า Google แห่งรัสเซีย อยู่ๆ ก็ตัดสินใจทิ้งทุกอย่างเลยนะ เพื่อไปเดิมพันแบบหมดหน้าตักกับเรื่อง AI โอ้โห มันเป็นการเดิมพันที่เปลี่ยนบริษัทไปแบบคนละเรื่องเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าการเกิดใหม่ครั้งนี้มันจะพาเขาไปถึงไหน โอเคครับ นี่คือ 6 หัวข้อหลักๆ ที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมของ NBIS ทั้งหมดนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลยดีกว่า มาดูกันว่าบริษัทนี้เขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่ คือถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะครับ NBIS เนี่ยก็คือเหมือนเป็นร่างอวตารใหม่ของบริษัทที่หลายคนอาจจะคุ้นๆชื่อกันอยู่แล้ว นั่นก็คือ Yandex NV ที่เขาเรียกกันว่า Google แห่งรัสเซียนั่นแหละครับ แต่ที่มันพีคก็คือเขาสลัดธุรกิจเดิมๆในรัสเซียทิ้งไปแบบเกลี้ยงเลยนะ ทั้งหมดเลย แล้วก็มาเกิดใหม่ในตลาด NASDAQ แทน ในฐานะบริษัทที่ทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน AI แบบเพียวๆเลยครับ เป้าหมายคือตลาดโลกอย่างเดียวไม่ยุ่งกับรัสเซียแล้ว แล้วธุรกิจหลักจริง ๆ ของเขาคืออะไร ก็คือสิ่งที่เรียกว่า AI Infrastructure as a Service หรือ IaaS ครับ อ่ะ พูดให้ง่ายกว่านั้นอีกนะ ก็คือเขาไปสร้าง Data Center แบบใหญ่ยักษ์เลย แล้วก็เอาชิปประมวลผล AI ที่เราเรียกกันว่า GPU เนี่ย อัดเข้าไปให้เต็ม แล้วก็เปิดให้บริษัทอื่น ๆ มาเช่าใช้พลังคอมพิวเตอร์มหาศาลตรงนี้แหละครับ เพื่อไปฝึกแล้วก็รันโมเดล AI ของตัวเอง อันนี้เป็นคำเปรียบเทียบที่ผมว่าเห็นภาพสุด ๆ เลยครับ คือเขาบอกว่า NVIDIA เนี่ยกำลังขายพลั่วในยุคตื่นทอง AI คือในยุคที่ใครๆ ก็แห่กันไปขุดทองคำที่ชื่อว่า AI ใช่ไหมครับ บริษัทนี้เขาไม่ได้ลงไปขุดแข่งกับคนอื่นนะ แต่เขาเลือกที่จะเป็นคนขายพลั่วแทน ซึ่งพลั่วในที่นี้ก็คือพลังการประมวลผลที่ทุกคนที่อยากจะทำ AI ต้องใช้ ไม่ว่าใครจะขุดเจอทองหรือไม่เจอ คนขายพลั่วเนี่ยทำเงินได้ตลอดครับ โอเค แล้วโมเดลธุรกิจแบบนี้เนี่ยเขาหาเงินกันยังไง เรามาดูกันต่อเลยครับ หลักๆ แล้วนะครับ วิธีหาเงินของ NBIS เนี่ยมาจาก 3 ทางด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือบริการ AI Cloud โดยตรงเลย ใครอยากใช้ GPU ก็มาจ่ายตังค์ จะคิดตามการใช้งานจริง หรือจะจองล่วงหน้าก็ได้ 2 ก็คือการไปทำสัญญาระยะยาวกับลูกค้ารายใหญ่ ๆ อันนี้คือเป็นรายได้ก้อนโตเลยครับ และอย่างที่ 3 ก็จะมีรายได้เสริมจากบริษัทลูกอื่น ๆ อย่างเช่น Avrise ที่ทำเรื่องรถยนต์ไร้คนขับ แล้วก็ Triple Ten ที่เป็น EdTech ครับ แล้วทีนี้เรามาถึงจุดที่เรียกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของบริษัทนี้เลยก็ได้นะ คือตัวเลขนี้ครับ 17.4 พันล้านดอลลาร์ โอ้โห นี่คือมูลค่าสัญญา 5 ปีนะครับ ที่ NBIS เพิ่งจะไปเซ็นมากับ Microsoft สดๆ ร้อนๆ เลย ดีลนี้มันเปลี่ยนเกมของบริษัทไปเลยจริง ๆ เพราะว่าอะไร เพราะมันไม่ใช่แค่การันตีรายได้ก้อนมหึมาในอนาคตอย่างเดียวนะครับ แต่มันเหมือนเป็นการประทับตรารับรองเลยว่า เฮ้ย เทคโนโลยีของเจ้านี้มันของจริงนะ ขนาด Microsoft ยังต้องมาต่อคิวเป็นลูกค้าเลย ต่อไปเรามาอัปเดตข่าวสำคัญสำคัญในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมากันหน่อยดีกว่าครับ จะได้เห็นภาพรวมโมเมนตัมของบริษัทได้ชัดขึ้นไปอีก ดูไทม์ไลน์นี่สิครับ จะเห็นเลยว่า 6 เดือนที่ผ่านมานี้มันเป็นช่วงขาขึ้นของบริษัทจริง ๆ นะ เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาเลย นักวิเคราะห์จาก Northland Capital Markets ให้ rating outperform มาเลย พอเดือนกรกฎาคม Goldman Sachs ก็ตามมาให้ buy อีก จากนั้นเดือนกันยาระดมทุนได้อีกพันล้านดอลลาร์ เพื่อเอาไปขยาย Data Center ต่อ ยังไม่หมดนะคะ เดือนตุลา Uber ก็เข้ามาลงทุนในธุรกิจรถไร้คนขับของเขาอีก แล้วก็มาปิดท้ายแบบพีคสุดๆ ในเดือนพฤศจิกายน ด้วยดีลประวัติศาสตร์กับ Microsoft ที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ โอ้โห ทั้งหมดนี้มันสร้างโมเมนตัมให้บริษัทแบบมหาศาลเลยครับ โอเค ทีนี้เรามาดูเรื่องที่หลายคนอยากรู้กันบ้างดีกว่า ก็คือเรื่องตัวเลข เรื่องผลประกอบการ มาดูกันว่าตัวเลขทางการเงิน มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับ NBIS ในตอนนี้บ้างครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูตัวเลขนะครับ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนว่า ตอนนี้เนี่ย NBIS เขาอยู่ในช่วงที่เรียกว่า ลงทุนหนัก คือใช้เงินสดแบบเต็มที่เลย หรือที่เขาเรียกกันว่าเผาเงินนั่นแหละครับ เพื่อเร่งสร้าง เร่งขยาย แย่งชิงส่วนแบ่งตลาดให้ได้มากที่สุด เพราะตลาดยังใหม่อยู่ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยเขาเน้นโตก่อนครับกำไรเอาไว้ทีหลัง และนี่คือผลลัพธ์ของการลงทุนหนักที่ว่าครับ ดูสิครับ กราฟรายได้นี้พุ่งขึ้นเกือบจะเป็นแนวตั้งอยู่แล้ว โดยเฉพาะไตรมาสล่าสุดนี้คือโตระเบิดเลยนะครับ 769%ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว คือมันเป็นการเติบโตในระดับที่แบบหายากมากๆนะครับสำหรับบริษัทไซส์นี้ แต่อย่างที่เขาว่ากัน เหรียญมันมีสองด้านเสมอ พลิกมาดูอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะเห็นตัวเลขขาดทุนจากการดำเนินงานที่สูงมากเหมือนกัน แล้วก็ขาดทุนต่อเนื่องมาตลอดด้วย ซึ่งมันก็สะท้อนต้นทุนมหาศาลที่เขาต้องจ่ายไปเพื่อสร้าง Data Center แล้วก็ทำ R&D นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้สำคัญมากต้องขีดเส้นใต้ไว้เลย คือไอ้ตัวเลขกำไรสุทธิที่เป็นบวกสวยๆ ที่เราเห็นในไตรมาสล่าสุดเนี่ย มันเป็นแค่รายการพิเศษที่เกิดขึ้นครั้งเดียวจากการขายสินทรัพย์บางอย่างออกไปนะครับ ถ้าเราไปดูที่ธุรกิจหลักจริง ๆ หรือ core business เนี่ย บริษัทยังคงเผาเงินอยู่ในอัตราที่สูงมาก เพื่อแลกกับการเติบโตในอนาคตนั่นเอง ทีนี้เรามามองไปข้างหน้ากันบ้างดีกว่าครับ มาดูเรื่องอนาคต แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆ ที่บริษัทนี้ต้องเจอ ตัวเลขนี้เลยครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมการเดิมพันของ NBIS มันถึงน่าสนใจขนาดนี้2แสนล้านดอลลาร์ครับ นี่คือขนาดตลาดที่เขาคาดการณ์กันไว้สำหรับอุตสาหกรรมโครงสร้างพื้นฐาน AI ในปี 2028 มันแปลว่าอะไรครับ มันแปลว่า NBIS เนี่ยไม่ได้แค่กำลังโต้คลื่นธรรมดานะ แต่กำลังโต้คลื่นยักษ์ระดับสึนามิของวงการเทคโนโลยีเลย แต่แน่นอนครับ เส้นทางนี้มันไม่ได้ง่ายเลย ความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องเจอก็ใหญ่มากเหมือนกัน อย่างแรกเลยคือ การแข่งขันที่ดุเดือดสุดๆ คือต้องไปเจอกับยักษ์ใหญ่อย่าง Amazon Google แล้วก็ยังมีสตาร์ทอัพดาวรุ่งอย่าง CoreWeave อีก 2 คือธุรกิจนี้มันใช้เงินเยอะมากๆ ซึ่งมันก็จะนำไปสู่ความเสี่ยงข้อที่ 3 ก็คือความเสี่ยงจากการที่บริษัทอาจจะต้องเพิ่มทุนอีกในอนาคต ซึ่งมันก็จะทำให้สัดส่วนหุ้นของพวกเราลดลงได้ และสุดท้ายเลยก็คือความเสี่ยงในการดำเนินงานเองนี่แหละครับ การจะสร้าง Data Center หลาย ๆ แห่งทั่วโลกให้เสร็จทันเวลาแล้วก็อยู่ในงบเนี่ย มันท้าทายมากนะ โอเคครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เรามาสรุปภาพรวมทั้งหมดอีกทีหนึ่งเพื่อให้เห็นภาพใหญ่ของ NBIS ได้ชัดที่สุด ในภาพนี้ก็จะสรุปให้เห็นทั้งสองด้านเลยครับ ด้านซ้ายคือฝั่งของโอกาส หรือตัวเร่งการเติบโตที่มันทรงพลังมาก ๆ ทั้งดีลกับ Microsoft ที่เปลี่ยนเกมไปเลย พาร์ทเนอร์ที่แข็งแกร่งอย่าง NVIDIA แล้วก็การที่ได้อยู่ในเทรนด์ที่กำลังมาแรงสุด ๆ แต่อีกด้านหนึ่งก็คือความเสี่ยงที่ต้องจับตาดูแบบห้ามกระพริบตาเลย ทั้งเรื่องการเผาเงินสด โอกาสที่จะต้องเพิ่มทุนในอนาคต การแข่งขันที่ดุเดือด แล้วก็ความเสี่ยงที่อาจจะทำตามแผนไม่ได้ และสุดท้ายนะครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามนี้ ซึ่งผมว่ามันคือหัวใจของการลงทุนในหุ้นตัวนี้เลยก็ว่าได้คำถามก็คือ NBIS จะสร้างโครงสร้างพื้นฐานของเขาได้เสร็จ เร็วกว่าที่เงินสดในมือจะหมดหรือไม่ มันคือการแข่งกับเวลาดีๆ นี่เองครับ ซึ่งคำตอบของคำถามนี้นี่แหละ ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคต และชี้ชะตาของบริษัทนี้อย่างแท้จริง